เออเฟซบุ๊กก็โทรได้เจ้ โทรมาแล้วจะเอง จำเบอร์ตัวเองได้เวลาเหตุเกณฑ์เริ่มลืมน้องบอกแม่แล้ว
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ไปล้างน้ำ
ไม่มีนะ
ไปยัง ไม่ยัง
ลองบิดอ้าวให้พี่บัวเปล่า
แต่ลูกชายตัวปี
เนาะ
ลูกชายไม่มาบอกว่า
อร่อยอ่ะหลานก็อร่อยจริงๆกินนะ ถุงอะไรถุงกับไปถุง โอ้ตี กินหลามกันนะเลยกินหลามกันนะ
เอาคำไว้เอา
เอาแหละทำไว้นะ ของไปก่อนเดี๋ยวไปขายเหรอ
ฮะ
มันเสียงไฟเหรอเอาอ่ะอันนี้ไม่หรอ เอาเลยน้องเอาเลย มีอะไรแล้วนะ
มีของสนแล้วก็ผักกับของเจ๊มุกแล้วนอกนั้นให้ไอ้ติ๊บมาดูนะ
มันมายังไง
มันลื่นปาดหมุนสามรอบเจ็ดรอบนู่นเองขนาดลู่มาจากเขาลานแล้วนะว่าถนนน้ำท่วมลื่น
อืม
แล้วก็ลู่มาแล้ว
แล้วมากี่คนฮะ
มาคนเดียวจ้ะ
แล้วเป็นไงมั่งเปล่าครับ
มึนมึนหัวนิดหน่อย
อ๋อแล้วจะ เอาผักไปไหนฮะ
เอาไปคลองใหญ่
เอาไปขายคลองใหญ่นะฮะ
เออไปส่งเขาที่คลองใหญ่
แล้ว บรรทุกมาจากไหนฮะ
จากตราด
จากตราดนะ
จ้ะ
อ๋อ